ดูเรื่องของการทำมาหากินกันหน่อยดีไหม
อืม
แล้วคนที่แบบชื่นชอบการช้อปปิ้งนะครับ เมื่อวานนี้คุณชัชชาติครับ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ HELLO HABRE
อ๋อ
นี่ก็คือผู้ค้าหาบเร่แผงลอย
อือฮึ
สามารถที่จะมาร่วมโครงการนี้ได้ ร่วมมือกับทางสำนักงานเขตปทุมวัน แล้วก็ทางสามย่านมิตรทาวน์จัดขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้ค้าหาบเร่แผงลอย ในการประกอบอาชีพ แล้วก็จะได้ กระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัว ถูกไหมฮะตั้งแต่เมื่อวาน 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป
อืม
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 แล้วก็เว้นไป 1 ชั่วโมง บ่าย 3 โมงจนถึง 2 ทุ่ม มันจะมีลานด้านข้างสามย่านมิตรทาวน์
ค่ะ
หรือว่าฝั่งของซอยจุฬา 42
อืม
เขาก็จะเปิดพื้นที่ขายของกัน
อืม
ไปกันได้นะครับสำหรับกิจกรรม Hello HABRE นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ 8 โมงถึงบ่าย 2 แล้วก็บ่าย 3 ถึง 2 ทุ่มสามย่านมิตรทาวน์นะฮะ
ค่ะ